อาจารย์คะคนตื่นธรรมแล้วเนี่ยนอกจากเราจะตื่นธรรมแล้วเนี่ยเราจะเห็นผีด้วยไหมคะ
ถ้าเอาตามความเป็นจริงอาจารย์ก็ต้องบอกว่าก็เห็น ไม่ใช่ไม่เห็นคือสิ่งลี้ลับในโลกไม่ใช่มันไม่มีมันมีพระพุทธเจ้าบอกว่าห้าคติที่ไปของสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคตินี้มีหมดในโลกเราเป็นหนึ่งในมนุษย์แต่พระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าผีพระองค์ทรงเรียกว่าอมนุษย์อมนุษย์คือสิ่งที่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์สี่อย่างนรกเดรัจฉานเปรตเทวดาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราเห็นกันหรือเข้าใจกันเนี่ยมันเข้าใจผิดคิดว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยคือคนที่เป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ตามสถานที่ต่างๆเช่นเขาผูกคอตายเขาก็ล่องลอยอยู่ที่นั่นความเป็นจริงแล้วคือไม่ใช่เราเข้าใจผิดคนตายแล้วเกิดทันทีจะเกิดในห้าคตินี้เขาต้องได้อัตภาพในการเกิดนั่นหมายความว่าถ้าเราเห็นอะไรว่าแวมแวมได้เห็นแสงเห็นผีเห็นอะไรได้แสดงว่าเขาต้องได้อัตภาพนี้เรียบร้อยแล้วเช่นเขาได้อัตภาพของการไปเกิดเป็นเทวดาสิ่งที่เราเห็นอาจจะเรียกว่าเทวดาก็ได้นาคยักษ์คนธรรพ์อสูรมารเห็นได้หมดเลยเปรตพวกนี้เรียกว่าอมนุษย์ทั้งหมดเห็นได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะไปเห็นอะไรแล้วแต่อินทรีย์บารมีของแต่ละคนบางคนเกิดมาในชีวิตจนตายไม่เคยเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวบางคนเกิดมาในชีวิตเห็นแล้วเห็นอีกบางคนไม่เคยเห็นแต่กูกลัวไปก่อนแล้วบางคนเห็นว่าแวมแวมถุงพลาสติกเขย่านิดนึงก็จิตตกจิตแตกเนี่ยสุดท้ายแล้วมันแต่ละคนมันไปไม่เหมือนกันเลยดังนั้นหน้าที่พวกเราคืออะไรรู้เห็นตามความเป็นจริงมันเห็นมันอยู่มันมีมันก็มีไปตามเหตุจะเห็นมันก็ทำอันตรายแก่เราไม่ได้อย่าดูหนังผีเยอะเพราะมันปัญญาอ่อนไร้สาระมันไปปรุงแต่งกันเห็นแบบนั้นมันหลอกหลอนเราหลอกไปก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราเอาสติกลับมาตั้งกับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันมีอยู่แล้วตื่นอะไรก็แล้วแต่ตื่นได้แต่อย่าตื่นกลัวอย่าตื่นตระหนกตกใจกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเพราะสุดท้ายมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลยมันอาจจะดึงรั้งชีวิตเราด้วยซ้ำมันอาจจะทำให้เราหลงผิดเห็นผิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันศึกษาธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จะดีกว่า